สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็
อ้าวนึกว่าถ่ายรูป
คือเวลา 7 โมงเช้า something
6 โม
เอาเหรอ
ง ตี 5นี่คือตี 5 ครึ่ง
โอ้โหแสบตามาก
ตี 5:30ที่เวียดนามแม่เจ้า
คือ อ่ะ ดูซะ
นึกว่า7 โมงจริงๆอ่ะ
สวย
สวยตะโกน
สวยมาก เหตุผลที่ใส่แว่นดำในตอนเช้าไม่ต้องแปลกใจไป วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะ
สวนสนุก
เย้ จะบอกว่าทั้งเกาะเป็นสวนสนุกเว้ย
อืม
ทั้งเกาะ
เตยตายแน่ๆเดินขาลาก
เจอกันหลังแต่งตัวเสร็จ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ VinWonders สวนสนุกที่ทางเกาะเป็นสวนสนุกนะคะ ก็จะมีพวกสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากคนเยอะมาก ตอนนี้กำลัง ต่อแถวไปขึ้นเรือกันค่ะ ใน ticket บอกว่าแบบรวมค่า canoeing แล้ว นึกว่าจะต้องแบบบึดจำบึดไปที่ตรงโน้นนะ
ไม่น่าถูกอ่ะ
แล้วนี่ก็บอกว่าเราต้องพายไปเองหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เราจองตั๋วผ่านแอป Klook นะคะ ซึ่งสะดวกมากๆ แค่สแกน QR code ก็ผ่านเข้าไปได้เลย แถมยังมีโปรโมชั่นเยอะมากเลยค่ะ เราเลือกโปรโมชั่นที่ให้ส่วนลด Grab นะคะ เราก็จะได้ส่วนลดในการเรียก Grab ด้วยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลย ถ่ายไม่เห็นเธอน่ะเมื่อกี้
เอา
แต่เห็นเธอนะ พูดเลยวะ ทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไหน
ถึงแล้ว
ใช่
VinWonders
เย้
สวยมาก
ใช่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
เราหันทางนี้สวยกว่าไหม
สวยมากเห็นตึกไหม
นี่ เห็นหู
อ้าสวย
ปลาคุมและกับ หลังจากที่ถ่ายรูปกันมาเนิ่นนาน เราสองคนก็กำลังจะเดินเข้าสู่สวนสนุกแล้ว จะได้ไปดูสักทีว่าเขามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง
ลูกด้วย
<laughs> พาคุณหนูและถือมาอันเดียว เพราะว่าเราลืมเตรียมของแล้วก็เรียกแก๊ปแล้วแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งนะ
ดีนะเขาไม่วีนใส่
ทุกคนตอนนี้เรากำลังต่อแถวรอเล่น Alpine Coaster
คนเยอะมาก
เป็นที่นั่งแบบซ้อนซ้อนสอง เดี๋ยวให้ดูแถว
นั่งคนเดียวก็ได้นะ แต่ไม่กล้า
ทำเป็น ตอนแรกเราอะอยากอัดให้ทุกคนดูมากเลยว่ามันสนุกขนาดไหน แต่ดูนี่สิ อดเลย ขอโทษด้วยนะ
ก็จะมาเล่าตอนเล่นเอาพายให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คือตอนแรกที่ขึ้นไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ใช่ปะว่าคนไหนจะต้องเบรก เราก็แบบว่าไปนั่งเลยฉันก็คือคนนั่งข้างหน้า ปิ๊งนั่งข้างหลัง แล้วคนที่กุมเบรกเนี่ยก็คือจะต้องนั่งข้างหลัง บอกเลยว่า จะต้องไว้ใจกันมากๆนะว่าเราฝากชีวิตไว้กับเขา <laughs> เพราะเขาต้องเป็นคนแบบกำหนดความเร็วอะไรเงี้ย ทีนี้พอไปนั่งเสร็จใช่ปะ มันก็จะแบบค่อยๆเคลื่อนตัวไป แล้วตอนนั้นอะประมาณเที่ยง แดดมันแรงมาก ร้อนมาก แล้ว รถมันก็ค่อยๆเคลื่อนไปใช่ปะ แล้วแบบผ่านไปประมาณ 5 นาทีก็แล้ว ก็ยังไม่สนุก แบบมันเคลื่อนช้ามาก เรากับปิงก็คือบ่นตั้งแต่ต้นทางแบบไม่สนุกเลยอะทำไมมันร้อนจัง นี่กูมาเล่นเครื่องเล่นหรือว่าแบบมาเผาตัวเอง เพราะมันร้อนมาก แล้วมันช้ามาก ก็นึกว่าแบบมันจะจบตรงนั้นใช่ปะ แต่ความจริงก็คือตรงนั้นอะก็คือจุดเริ่มต้น เพื่อที่เราอะจะขึ้นไปบนเขา คือเรายังไม่ได้เริ่มเล่น เขาแค่แบบพารถเราขึ้นไปบนเขา แบบช้าๆ ย้ำว่าช้ามากๆ แล้วมันก็จะมีจุดถ่ายรูปก่อนเริ่มเล่นอยู่ตรงนั้น ผ่านไปสักพัก เราก็จะเจอเจ้าหน้าที่ เจอเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกวิธีแบบว่า เคลื่อนตัวไปข้างหน้าแล้วก็ดึงตรงนี้จะเป็นเบรกหน้าอย่างเงี้ย พอเราเรียนรู้แล้วใช่ปะ เขาก็จะปล่อยเรา แล้ว มันเร็วมากแบบอ้า คือมันลงเขาอะ แล้ว ใจเราก็กลัวใช่ปะ ก็ต้องปล่อยให้ปิงอะกุมชีวิต ต้องคิดในใจว่ามันก็ไม่อยากตายเหมือนกันแหละ มันก็จะเบรกของมันนั่นแหละ ตอนนั้นอะกลัวมากว่าเพื่อนจะเบรกจึกหรือเปล่า แบบถ้าเจออะไรเงี้ย แต่โชคดีว่าเพื่อนก็ไม่เคยเบรกจึก คือกลัวว่าถ้าเบรกจึกตรงโค้งอะ แล้วเราจะโดนดีดพุ่งอย่างนี้หรือเปล่า กลัวมากก็คือ แต่ว่าก็ไว้ใจก็เลย แล้วคือไม่มีใครกรี๊ดเลยเว้ย ทุกคนอะอาจจะแบบเคลื่อนตัวด้วยความช้าใช่ปะ เพราะว่ามันคุมความเร็วได้จากเบรกไง แต่เราอะก็คือเล่นความเร็วสูงสุดที่เขามีจนถึงจุดจุดหนึ่งเริ่มกลัวแล้วปิ๊กมันก็บอกว่า มึงกูเร็วแค่นี้นะ คือแบบเบรกดึงเบรกมานิดนึงให้มันแบบเคลื่อนช้า แต่มันก็ยังเร็วอยู่ดี คือมันสนุกอะ แล้วมันก็กลัวมาก แล้วจนจะถึงปลายทางอะ มันเป็นโค้งอย่างงี้เว้ย แล้วก็ กรี๊ดกันสองคน แล้วก็มองเห็นคันข้างหน้ามันจอดอยู่ เขาก็หันมามองอะไรเงี้ย อันเนี้ยสนุกนะ ตอนแรกคิดว่าไม่สนุก แต่ว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ตอนที่ได้เล่นจริงๆว่าเออมันสนุกเว้ย
ทุกคนสถานีต่อมาเรามากันที่
รถไฟ
My Adventure นะคะ
My Adventure เนี่ยแถวก็ยังยาวเหมือนเดิม แต่ว่ารอไม่นานนะคะ แถวยาวก็จริงแต่ว่าแบบทุกอย่างมันแบบแถวมันเคลื่อนที่เร็ว ส่วนความสนุก ก็ สำหรับคนที่ชอบความหวาดเสียวมันไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้น เอาพายที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดยังน่ากลัวมากกว่า แต่ว่า มันก็แบบ สุดเหวี่ยงดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เสียวขนาดนั้น แต่ก็สนุกดี
ใช่เรากำลังจะเล่นอันนี้ มันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้แต่เมื่อกี้สนุกมากเลยอะ
เจอกันกำลังจะเข้าไปแล้ว พร้อมแล้ว
ร้อนมากเราจะได้โดนลมแล้ว
<laughs> ทิ้งรองเท้ามีเชือกก็เลยไม่ต้องถอด เราไม่มีเชือกเราก็เลยถอด
มี
เราเชือกขาดไปแล้ว
มันหลวมเหรอ เอาเหรอ โอ้ยกูจะอ้วกไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยกูต้องมองท้องฟ้า ไปยัง
ถ่ายข้างนอกแล้วนะ ช่วยหนีบ
ชาวหวอไทยแลนด์
ไม่เสียวไงไม่เสียวเวียนหัว มึงอย่ามองต่ำเชียวนะขาตายแล้ว
จากนั้นเราก็เปลี่ยนโซนแล้วก็หาอะไรกินกันค่ะ พักผ่อนเสร็จเราก็ตั้งใจจะไปดูโชว์ dolphin กันนะคะ
ทุกคนปิงมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ
Dolphin ได้ไปแล้วว่าอยากดู dolphin มากเลย
และทุกอย่าง schedule ของเราคืออิงตาม dolphin ที่สุดในรอบบ่ายสอง
ถามพนักงานนั้นพนักงานบอกว่าได้ได้ได้ ตอนแรกคิดว่าได้
dolphin ได้ เออใช่เนื้อคนไทย
คิดว่าเขาพูดไทยได้
ใช่เหมือนกันเลย
แล้วก็แบบได้ได้แล้วเต้ยก็เลยถามว่าได้ ก็เอาตายแล้ว
หลังจากที่ได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับปลาโลมา แล้วก็ไว้อาลัยให้น้องแล้วก็ตัดสินใจไปดูโลกใต้น้ำกันค่ะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมาดูโชว์นางเงือก แต่มันอีกตั้ง2 ชั่วโมงเราก็เลยเดินดูรอบๆก่อน ซึ่งพอเดินดูครบทุกโซนเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่าเอง แล้วเราก็ยังต้องรออีก ก็เลยตัดสินใจไปโซนอื่นกันดีกว่า เราก็เลยย้ายไปโซนพันธุ์ต้นไม้ดอกไม้ แล้วก็นกพันธุ์ต่างๆนะคะ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ส่วนของ Garden แล้วนะ นี่ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนมาจาก Garden ก็จะเห็นสิ่งนี้
เดินมาสิ่งแรกที่เตะตาเลยก็คือฟลามิงโก้นะคะ สวยมาก แล้วมันยืนขาเดียวจริงๆอะ โดมนี้สำหรับพืชที่อยู่ในฤดูหนาวนะคะ ในโดมนี้ก็เลยจะเย็นเป็นพิเศษ ถ้าใครร้อนๆเนี่ยก็มาโดมนี้ได้เลย จะรู้สึกแบบ เออสักที feel เดียวกับ Garden by the Bay ที่สิงคโปร์เลยนะคะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เสร็จจากการ์เด้นแล้วนะคะ ก็จะไปเล่นสวนน้ำกันสักที
จุดหมายสุดท้าย
ถูกต้องพร้อมตัวเปียก
เราพร้อมโดดน้ำมาก
พร้อมใส่บิกินี่
ร้อนมาก
เจอกันข้างในจ้า สวัสดีทุกคน เรากำลังจะไปเล่นสไลเดอร์กัน เย่เย่เย่ อันนี้ปะ อ้าว อันไหนวะ เดี๋ยวขอตัวออกไปตามหาก่อนนะคะ ว่าจะต้องเอาไปขึ้นอันไหน <laughs> ทุกคนเราได้ <laughs> เราเจอที่แล้วเราสองคนก็ต้องช่วยกันแบกขึ้นบันไดนะ ดูสภาพนะ ทุกคน เรากำลังจะขึ้นไป เล่นสไลด์ เราเหนื่อยแล้วอะ นั่นแหละ เราตามหาจนเจอนะคะ ทุกคนโอ๊ยถูกคออยู่ ทุกคนเรามาเล่นเครื่องเล่นอันที่สองปะ
สบายแล้วอ่ะ
ใช่จากเมื่อกี้ที่ร้อนๆอะ
จากที่ตัวเหนียว
หลังจากที่เราเล่นน้ำกันจน ชุ่มฉ่ำนะคะ ก็เป็นเวลา 5:30เขาก็ปิด สวนน้ำเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาข้างหน้าก็เจอเป็นแบบว่า
ฟูสติ
เป็นเหมือนเป็น festival ของช่วงนี้นะ แล้วเขาก็เริ่มเปิดไฟกันหมดแล้ว แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจว่าเรานั่งกินตรงแบบ food street กันไหม ซื้อข้าวแล้วก็มานั่งกินด้วยกัน แทนที่จะไปกินในร้านอาหาร นี่เราสองคนกินอันนี้
นี่มันเหมือนข้าว หน้าไก่ ราดซอสแดงแล้วก็มีกิมจิ ข้าวนุ่มมาก
ราคา140,000ตกเป็นประมาณ
200 บาท
200 บาทไทย
200 นิด
แล้วก็ไปซื้อน้ำเมโลมานะคะ ก็ราคา 50,000 50,070 บาท
บรรยากาศรอบๆหลังจากที่สวนน้ำปิดแล้ว ทุกตึกเขาจะเปิดไฟกันหมดเลยสวยมาก หลังจากกินเสร็จแล้วก็จะไปดูน้ำพุเต้นระบำกันค่ะ น้ำพุเขาก็ดูเพลินสวยดีนะคะ แต่ว่ากลิ่นนี่ไม่ค่อยน่าภิรมย์เท่าไหร่ กลิ่นแรงมาก ด้วยความที่เราเล่นสวนน้ำกันจนเหนื่อยแบบอยากกลับอยากกลับมาก แล้วก็เดินตามแถวมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ปิดไฟเว้ย แล้วเราก็แบบว่าปิดไฟทำไมวะ แบบทางเดินมันควรจะสว่าง เราจะได้เห็นทางว่าเราจะเดินไปทางไหนอะไรเงี้ย เรารู้ว่ามันมีโชว์นะคะ แต่ว่าเราไม่คิดว่าโชว์มันจะแบบสนุกอะไร ก็เลยกะว่าจะไม่ดูแล้วก็จะขึ้นเรือกลับเลย คือไม่รู้ว่าโชว์ของเขาเนี่ยจะเป็นโชว์เล่นไฟนะคะ นึกว่าจะเป็นแบบโชว์ละครบนเวทีอะไรเงี้ย ปรากฏว่าโชว์นี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย สวยมากพลาดไม่ได้ แนะนำให้ทุกคนดูนะคะ
ทุกคนกว่าจะได้กลับบ้าน คือเราต้องขึ้นเรือเพื่อกลับไปยัง mainland ของเรา ดูแถว ดูแถว หลายร้อยชีวิต เจอกันบนบกนะทุกคนค่ะนี้ก็เวลา
โอ้เซ็ง
ทุ่ม
42มาดูกันว่า เราจะได้ขึ้นเรือตอนไหน
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 19:54 นาทีซึ่ง ผ่านมาทั้งหมดกี่นาทีคะ
จำไม่ได้ไม่แน่ใจ
แต่ว่าเร็วเนอะ
เหมือน 10 นาทีเร็วมาก
ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมีคนสูบบุหรี่ในแถวแบบเหม็นมาก ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่
เราเรียกแกร็บไม่ได้เลย
เรียกแกร็บแล้วมันก็แบบว่าไม่มีรถ อันนี้เป็นแท็กซี่มิเตอร์นะคะ เดินออกมาจากคิวเรือ เจอคนแต่งตัวดีๆ ใส่ไท
แต่งตัวดีมาก
ตอนแรกนึกว่า
นึกว่าพนักงาน
ใช่นึกว่าพนักงานของสวนสนุกแต่ว่าไม่ใช่นะ เขาเป็น
แล้วรถก็ดีด้วยนะ
แท็กซี่ ใช่ แล้วไม่รู้ทำไมเป็นเพราะว่าเราเป็นชาวต่างชาติเขาเปิดกระจกตลอดเลย เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมกับโรงแรมแล้ว เสียงมาอีกแล้วค่ะ
หลังจากที่เรากลับถึงโรงแรมเราก็ตัดสินใจว่าเราจะออกไปนวดกันนะคะ เพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยอยู่ติดกับร้านนวดเลย ซึ่งแนะนำว่าทุกคนต้องลองค่ะ เขาจะมีเอาหินร้อนๆอ่ะมาถูๆด้วย คือมันแบบสบายมาก มันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าหายเหนื่อยนะคะ ทุกคนต้องลองจริงประสบการณ์นี้ และแล้ววันนี้ของเราก็จบลงค่ะ ทุกคืนก่อนนอนเราก็ต้องมานั่งนับเงินกันนะคะ ว่าวันนี้ใช้จ่ายกันไปเท่าไหร่แล้ว บอกเลยว่าการจองตั๋วผ่านคลุกเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าเราได้ส่วนลดจาก Grab ด้วย ใครจะมาก็ลองเช็คโปรโมชั่นผ่านแอปคลุกดูนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ